ชื่อหนังสือจากความทรงจำ เขียนโดยอุบาสิกาถวิล บุญทรงวติรางกูล ชื่อเรื่องคิดได้คิดเป็น เมื่อข้าพเจ้าอายุราวสิบขวบมีครั้งหนึ่ง ปิดภาคเรียนเทอมปลาย ป้าสะใภ้มารับไปพักอยู่ที่บ้านท่านอยู่เชิงเขาแห่งหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง ท่านชวนข้าพเจ้าไปด้วยกันที่ชายเขา ช่วยกันโกยดินสีขาวๆซึ่งไหลจากภูเขาเวลาฝนตก ที่มีอยู่มากมายมาที่บ้าน จากนั้นป้าก็เอากระถางใบใหญ่ใส่ขี้ดินนั้น แล้วใส่น้ำสะอาดลงไป กวนไปกวนมาเล็กน้อย รอไว้ให้นิ่งสักครู่ ใบไม้เศษหญ้าเล็กๆผงต่างๆก็พากันลอยขึ้นมา ป้าให้ข้าพเจ้าช้อนทิ้ง แล้วค่อยรินน้ำตามไปด้วย ให้เหลือแต่ตะกอนดินอยู่ก้นกระถาง ทำอยู่ดังนี้ สี่ถึงห้า ครั้ง กระทั่งไม่มีเศษผงเหลืออยู่เลย ดินก็ขาวสะอาดเหมือนแป้ง แล้วป้าก็ให้ข้าพเจ้าขุดดินที่กลางลานบ้านเป็นหลุมเล็กๆ ใช้ผ้าบางๆปูก้นปูหลุมดินเล็กๆนั้น ตักดินสีขาวในกระถาง หยอดบนผ้าเหนือหลุมที่ขุด ทิ้งไว้เพียงครู่เดียว ดินบนผ้าก็แห้ง เพราะน้ำซึมลงไป ข้างล่างจนหมด แล้วแกะดินออกจากผ้าใส่กระด้ง ตากแดดสักพักก็แห้งสนิท ป้าบอกข้าพเจ้าว่า นี่แหละเรียกว่าดินสอพอง เอาไปอบกับของหอมๆ แล้วใช้ทาตัวทาหน้า ข้าพเจ้ารู้จักดินสอพองว่าเป็นแป้งที่แม่เคยทาหน้าทาตัวให้ข้าพเจ้าบ่อยๆ ข้าพเจ้าไม่เคยรู้เลยว่ามันทำมาจากดินที่เชิงเขา เมื่อต้องลงมือทำเองเสียอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้าก็ไม่ยอมทาแป้งดินสอพองอีก คิดแต่ว่าแป้งเนี้ยทำด้วยดินนี่นา เรื่องอะไรจะเอาขี้ดินมาทาหน้าทาตัว จากนั้นเมื่อเติบโตขึ้นทุกครั้งที่ต้องใช้แป้งทาหน้าทาตัว ก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ แป้งนี้จะทำมาจากดินหรือเปล่า ไม่อยากเอาดินทาหน้าเลย แต่เมื่อต้องทำตามสังคม ก็เหมือนถูกฝืนใจให้ทำ ข้าพเจ้าจึงทำเท่าที่จำเป็น เช่น เวลาออกจากบ้านไปทำงาน หรือไปพบปะผู้คนที่รู้จักอื่นๆ แต่ถ้าอยู่กับบ้านหรือไปตลาด ไปในที่ไม่มีคนรู้จัก ข้าพเจ้ามักไม่ทาแป้ง ด้วยเหตุนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ข้าพเจ้าจึงเสียเงินซื้อแป้งทาหน้าเพียงสองตลับเท่านั้น และเป็นอันเลิกใช้ ทั้งที่ตลับสุดท้ายยังเหลืออยู่เกินกว่าครึ่ง โดยเฉพาะการเลือกใช้แป้งที่มีสีต่างๆทาหน้า ข้าพเจ้าเลือกใช้เด็ดขาดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า คงใช้เพียงแป้งทาตัวเด็กเรื่อยมาจนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จึงเลิกใช้หมดทุกอย่าง สาเหตุที่เลิกก็คือ ปลายปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า เย็นวันหนึ่ง ข้าพเจ้าเข้าไปฟังพระเทศน์ พระเถระรูปหนึ่งในห้องประชุมคุรุสภา ท่านพูดเรื่องความโง่ของคนเราในทุกวัน ล้วนแต่พากันขาดปัญญาในการพิจารณาว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ อะไรควรทำไม่ทำ กลับไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ยกตัวอย่างเช่น ในร่างกายของคนเรานี้ วันหนึ่งวันหนึ่ง ใบหน้าของเราไม่สกปรกอะไรมาก แต่คนเราโดยเฉพาะผู้หญิง ต้องล้างหน้า ทาแป้ง ทาแป้งกันวันยังค่ำ วิธีล้างก็สิ้นเปลือง ต้องใช้ครีม สบู่แพงๆล้าง แล้วก็ทาแป้งให้สวยให้หอม หน้านั้นถูกแต่งกันทั้งวัน ตรงกันข้ามกับลืมก้น ที่ก้นทั้งทวารหนักทวารเบา มีสิ่งสกปรกที่ร่างกายต้องกำจัดทิ้งไหลออกอยู่ประจำ วันละหลายๆครั้ง แต่ผู้คนไม่เคยคิดถึง วันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้าไม่ถึงเวลาอาบน้ำก็ไม่เคยล้าง นี่คือความโง่ของคน ข้าพเจ้าฟังแล้วเข้าใจซาบซึ้ง จริงของท่าน ท่านพูดถูกต้อง เราแต่งหน้ากัน ไม่เคยนึกถึงก้น ยิ่งเรื่องของใจแล้วต่างพากันลืมเสียจนสิ้นเชิง หาคนที่จะคิดแต่งใจเป็นไม่มีเอาเลย ปัญญาง่ายๆแค่นี้คิดไม่ได้ จะไปคิดให้ลึกกว่านี้ได้อย่างไร ยิ่งนึกถึงเรื่องดินสอพองที่ตนเองเคยทำ ก็เลยยิ่งเห็นความโง่ของตนเองและผู้คนมากยิ่งขึ้น ตั้งใจเลิกแต้มสีบนหน้าตั้งแต่วิธีวินาทีนั้น ทันทีขณะที่ข้าพเจ้ากำลังคิดได้ ตั้งใจเลิกการแต่งหน้าทาปากอยู่นั้น เก้าอี้นั่งแถวหน้าไม่ห่างมาก มีสตรีอายุค่อนข้างมากแล้ว ผู้หนึ่งลุกขึ้นยืน ขอทางผู้คนเดินออกจากห้องประชุม ได้ยินเสียงเธอบ่นว่า พระอะไรก็ไม่รู้พูดจาหยาบคาย เอาเรื่องก้นมาพูด ไปละไม่ฟังแล้ว ข้าพเจ้ามองหน้าเธอ เห็นเธอแต่งแต้มเครื่องสำอางสีเข้ม เต็มทั้งใบหน้า เลยนึกในใจว่าคนชอบแต่งตัวขนาดนี้ จะไปฟังเรื่องให้เห็นก้นดีกว่าหน้ารู้เรื่องได้ยังไงกัน แต่ก็ไม่น่าจะโกรธเคืองพระท่าน จนต้องแสดงกิริยาเดินออกจากห้องประชุม คำพูดประโยคเดียวกันว่า หน้ากับก้นอะไรสกปรกกว่ากัน ควรล้างก้นหรือล้างหน้าบ่อยกว่ากันดี ข้าพเจ้าฟังแล้วคิดเป็น ส่วนสุภาพสตรีท่านนั้นฟังแล้วโกรธ นี่เวลาผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปี เธอคงตายไปแล้ว ก่อนตายจะคิดออกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อาจจะสั่งลูกหลานไว้ก่อนตาย ให้แต่งศพเธอสวยๆก็เป็นได้ การคิดเป็น การคิดได้หมายถึง คิดแล้วเกิดปัญญาสั่งสอนตนเอง ให้บรรเทาจากความโลภโกรธหลง ให้ความทุกข์จากสิ่งเหล่านี้ลดลง ให้พ้นจากความเห็นผิดมาเป็นเห็นถูกตามความเป็นจริง ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างอีกเรื่องบางเรื่องเช่น พระภิกษุบางรูปท่านสอนคนที่ชอบดื่มสุราว่า ถ้าเราเอาแก้วมาสองใบ ใบหนึ่งใส่นม ใบหนึ่งใส่เหล้า ยกเอามาให้สุนัขกิน ดูซิว่าสุนัขมันจะเลือกกินอะไร ตัวไหนก็ตัวนั้น สุนัขมันเลือกกินนม หมาแท้ๆมันยังรู้ว่าอะไรมีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ ก็เราเป็นคนยังเลือกไม่เป็น ชอบกินเหล้าอยู่ เราก็แย่ ในวงเล็บ เลวกว่าหมา บางคนฟังแล้ว คิดเป็นคิดได้ เห็นจริงด้วย เกิดความละอาย เลิกดื่มได้เด็ดขาด นับว่าโชคดีมีปัญญา ส่วนคนไม่มีบุญเก่า ฟังแล้วกลับโกรธว่าอะไรกันวะ พระองค์นี้ด่ากูนี่หว่า กูกินเหล้ากูก็ใช้เงินกู ไม่ได้ไปเดือดร้อนพระสงฆ์องค์เจ้า ทำไมต้องด่าว่ากู ทำไมต้องด่าว่ากูเลวกว่าหมา ไม่พอใจโว้ย คิดผ่านไปเสีย มีตัวอย่างในสมัยครั้งพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ทูลลาพระบรมศาสดากลับสู่ภูมิลำเนาเดิมของท่าน ตั้งใจจะไปประกาศพระศาสนาที่นั่น พระพุทธองค์ตรัสห้าม พร้อม เพราะท้องถิ่นนั้นมีแต่ผู้คนใจคอโหดร้าย เมื่อถูกสั่งสอนอาจโกรธเคืองด่าว่าพระรูปนั้นจึงทูลตอบว่า เขาด่าก็ยังดีกว่าเขาทำร้ายร่างกายพระเจ้าข้า ตรัสว่าถ้าเขาทำร้ายร่างกายเอาเล่า ทูลตอบ ทำร้ายร่างกายก็ยังดีกว่าฆ่าให้ตายพระเจ้าข้า ตรัสว่า ถ้าเขาฆ่าเธอให้ตายเล่า ทูลว่า ก็ดีพระเจ้าค่ะ เพราะคนบางคนอยากตายถึงกับต้องฆ่าตัวเอง ส่วนข้าพระองค์อุตส่าห์มีคนมาฆ่าให้ นับว่าไม่ต้องลำบาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานสาธุการ อนุญาตให้กลับไปเผยแผ่ศาสนาที่บ้านเดิมได้ คนคิดเป็นคิดได้ แม้ความตายก็เห็นเป็นของดี หรือตัวอย่างของพระอริยสงฆ์สาวกหลายรูป บรรลุคุณธรรมขั้นสูง เป็นพระอรหันต์ด้วยการคิดเป็น เช่น ได้เห็นใบไม้ร่วงจากต้นหล่นลงดิน เห็นสายฝนหล่นผ่านหลังคา ตกกระทบกับน้ำฝนที่พื้นดิน เป็นโป่งน้ำขึ้นมา เห็นน้ำล้างเท้าที่ไหลนองไปตามดิน แล้วแห้งลง เห็นเปลวประทีปที่จุดไว้ดับลง เห็นพยับแดด เห็นฟันของคนที่กำลังยิ้ม เห็นผู้แสดงมหรสพ เห็นคนนอนหลับ เห็นคนไขน้ำเข้านา เห็นช่างดัดลูกศร คันธนู และเห็นช่างทำเกวียน ได้ยินเสียงร้องเพลงเหล่านี้เป็นต้น การเห็นหรือการได้ยินที่กล่าวแล้วนี้ ทำให้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงได้ เพราะท่านผู้เห็นนำไปคิดเปรียบเทียบกับภาวะในร่างกาย และจิตใจของตนเอง ทำให้เกิดวิปัสสนาญาณ รู้แจ้งในพระสัทธรรมที่เรียกว่าไตรลักษณ์ คือเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแน่นอน เห็นทุกขังความทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และเห็นอนัตตา ความที่ทั้งรูปและนาม หรือกายและใจเหล่านั้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร เห็นใบไม้ร่วงจากต้น ลงดินทำให้ทราบว่าใบไม้เมื่อผลิออกมาแล้ว ก็ไม่คงสภาพเป็นใบอ่อนเท่าเดิมอยู่ได้ตลอดไป ต้องค่อยๆแก่ขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดก็หลุดออกจากต้น ลงดินสลายไป เหมือนกายและใจของสรรพสัตว์ที่เกิดขึ้นแปรเปลี่ยนในที่สุดก็ดับสิ้นสลายไป เห็นโป่งน้ำที่เกิดจากสายฝนหล่นจากชายคา เมื่อมีสายฝนจากข้างบนกระทบกับน้ำฝนที่พื้นดิน ก็เป็นเหตุให้เกิดโป่งน้ำเล็กบ้างใหญ่บ้าง โป่งน้ำเหล่านั้นตั้งอยู่เพียงครู่เดียวแล้วก็แตกหายไป ชีวิตในวงเล็บร่างกายและจิตใจ เกิดขึ้นเพราะความประจวบกันของส่วนต่างๆมาประกอบ มีความยึดถือตัวตน เหมือนยางเหนียว แต่ก็ทำให้คงอยู่อย่างเดิมไม่ได้ ตั้งอยู่เพียงชั่วครู่เหมือนฟองน้ำ แล้วก็แตกไป เห็นน้ำล้างเท้าไหล แห้งซึมลงไปในพื้นดิน เมื่อตักน้ำล้างเท้าครั้งแรก น้ำก็ไหลได้นิดหนึ่งแล้วก็หมด ล้างซ้ำเป็นครั้งที่สองน้ำก็ไหลไกลจากครั้งแรกไปอีกหน่อย พอล้างครั้งที่สามก็ไหลไกลยิ่งขึ้นแล้วหมด เหมือนชีวิตสรรพสัตว์เกิดแล้วต้องตาย บ้างก็ตายตั้งแต่เยาว์วัย บ้างโตขึ้นหน่อยค่อยตาย บ้างก็ตายในวัยชรา ไม่มีสิ่งใดแน่นอนบังคับไม่ได้ เห็นเปลวไฟที่ลุกโพลงแล้วดับ ไฟดับเพราะน้ำมันหมดบ้าง ดับเพราะถูกลมพัดกระโชกบ้าง ชีวิตเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะหมดอายุขัยเหมือนหมดน้ำมัน ดับเพราะถูกสิ่งต่างๆ เช่นอุบัติเหตุมาตัดรอน เหมือนลมกรรโชกให้ดับ หาแน่นอนอะไรไม่ได้ เห็นพยับแดด เมื่อเราเดินทางไปในที่ร้อน มีแต่ความแห้งแล้งไม่มีต้นไม้ พื้นดินร้อนระอุ มองทอดตาเปลวแดดออกไปไกลๆ จะเห็นเหมือนมีรูปร่างอะไรบางอย่าง เต้นเป็นริ้วๆอยู่ บางทีมองเห็นเหมือนมีสายน้ำท่วมอยู่เบื้องหน้า สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าพยับแดด เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะเมื่อเดินเข้าไปใกล้ ภาพนั้นจะหายไปหมด กลับมองไม่เห็น ที่ไกลออกไปเหมือนสักครู่ วิ่งตามไปดู ก็ไม่พบอะไร มีแต่ความว่างเปล่าอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ชีวิตก็เหมือนพยับแดด เป็นเงาเฝ้าหลอกลวง เหมือนจะมีสิ่งใดเป็นของสลักสำคัญ แต่แล้วพลันสักก็ไร้สาระ ปราศจากแก่นสารไปในที่สุดทุกเรื่อง เห็นฟันของคน ชวนให้นึกถึงกระดูก เพราะฟันก็คือกระดูก กระดูกมีอยู่ทั่วไปของร่างกาย เป็นอสุภะ หาความสวยงาม เป็นแก่นสาร สิ่งใดมิได้ ที่เห็นกันว่างาม เพราะกระดูกเหล่านั้นมีเนื้อหนังหุ้มอยู่ เอาเนื้อหนังออกไป ความงามสิ่งใดก็มิได้มีอยู่จริง เห็นผู้แสดงมหรสพ เมื่อแสดงอยู่หน้าเวทีก็สมมุติกันเป็นตัวละคร อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นพระมหากษัตริย์ เป็นพระเอก นางเอก ผู้ร้าย ตัวตลก ล้วนแต่เล่นกันไปตามบท เมื่อกลับเข้าฉากหลัง ต่างคนต่างต้องเลิกกัน เลิกการสมมุติไปทั้งสิ้น ชีวิตของเราก็เหมือนตัวละครในมหรสพ ยึดมั่นเป็นคนนั้นคนนี้ ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ที่แท้แล้วเป็นแค่การสมมุติ ท้ายที่สุดก็มีแค่การเกิดขึ้นแก่ลง เจ็บ แล้วก็ตาย ก็มีเพียงเท่านี้ เห็นคนนอนหลับ คนนอนหลับก็คือคนขาดสติ ร่างกายเมื่อไม่มีสติควบคุมก็เหมือนซากศพ นอนหลับตาอ้าปากน้ำลายไหล ส่งเสียงกรนบ้าง ละเมอบ้าง เป็นที่น่าสมเพช ไม่มีความสวยงามอันใดให้เห็น เหมือนยามตื่น สังเวชใจเกิดขึ้น ทำให้เกิดความ ทำให้เห็นถึงความหลอกลวง ไร้สาระของรูปนาม เห็นชาวนาไขน้ำเข้านา น้ำเป็นสิ่งไม่มีจิตใจ คนยังบังคับให้ไหลไปตามต้องการได้ คนเราเป็นสิ่งมีชีวิตจิตใจ น่าจะฝึกหัดให้ทำอะไรอะไรได้ง่ายกว่า เห็นลูกธนูลูกศรและอุปกรณ์การทำเกวียน ก็คิดได้ว่า ไม้เป็นสิ่งไม่มีจิตใจ คนยังเอามาถากให้เป็นรูปร่างที่ต้องการได้ ก็คนเรามีชีวิตจิตใจ น่าจะฝึกหัดให้ทำอะไรได้ง่ายกว่า ได้ยินเสียงเพลง เนื้อร้องบรรยายว่า รู้สึกเสียใจที่เห็นดอกไม้แย้มบานในตอนเช้า สวยงามยามกลางวัน แต่พลันเหี่ยวแห้งไปในตอนเย็นค่ำ เหมือนร่างกายสรรพสัตว์สวยงามแข็งแรงในวัยต้น และเปลี่ยนแปลงในทางเสื่อมตลอดเวลา ท้ายที่สุดก็ดับสลายไป ตัวอย่างที่เล่ามาข้างต้นนั้นเป็นตัวอย่างที่ผู้พบเห็น คิดได้คิดเป็น เกิดความรู้แจ้งเป็นพิเศษด้วยตนเองขึ้นมา สำหรับคนบางคนคิดเองไม่ได้ แค่เพียงมีผู้แนะนำให้คิด ความรู้แจ้งก็เกิดขึ้นในทันที เช่น ในรายพระอรหันตเถระนาคเสน หลังจากพระบรมศาสดาเสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงไปแล้วประมาณห้าร้อยปี พระนาคเสนจึงถือกำเนิดในสมัยเป็นทารกอายุเจ็ดขวบ เล่าเรียนไตรเพทสำหรับตระกูลพราหมณ์ได้เชี่ยวชาญหมดสิ้น เห็นว่าเป็นความรู้ที่ไม่มีแก่นสาร เป็นของสูญเปล่าเหมือนฟองลม เมื่อพบพระภิกษุอรหันตเถระมีนามว่าพระโหน พระโรหณะ เห็นแต่งกายแปลกนุ่งห่มย้อมผ้าฝาด และโกนศีรษะ จึงถามว่าทำไมท่านทำอย่างนั้น ทำแล้วได้ประโยชน์อย่างไร พระโรหณะจึงชี้แจงการแต่งตัว และการปลงผมปลงหนวดของท่านว่า ทำให้เครื่องกังวลใจ ทำให้ละเครื่องกังวลใจได้ถึง สิบหก ประการคือ หนึ่ง ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม ในวงเล็บว่าจะต้องใช้สีสันใช้แบบอย่างโน้นอย่างนี้ สอง ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องประดับ สาม ไม่ต้องห่วงเรื่องไปหาช่างทำเครื่องแต่งตัวในวงเล็บช่างตัดเสื้อช่างทำทอง สี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลรักษาเครื่องประดับให้สวยอยู่เสมอในวงเล็บ การเช็ดขัดถูทำความสะอาด ห้า ไม่ต้องห่วงเรื่องการเก็บรักษาในที่อันสมควร หก ไม่ต้องห่วงเรื่องการซักล้าง เจ็ด ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้ดอกไม้มาประดับผม แปด ไม่ต้องห่วงเรื่องการหาของหอมมาอบ เก้า ถึงสิบเอ็ด ไม่ต้องห่วงเรื่องยาสระผม ในวงเล็บ สมัยนั้นยาสระผมทำด้วยสมอ มะขามป้อม หรือดินอย่างใดอย่างหนึ่ง สิบสอง ไม่ต้องห่วง ด้วยเรื่องด้วยเครื่องเสียบผม สิบสาม ไม่ต้องห่วงเรื่องมุ่นเกล้าผม สิบสี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องหาช่างแต่งผม สิบห้า ไม่ต้องห่วงเรื่องดำน้ำขณะอาบ ในวงเล็บเพราะจะทำให้เหม็นสาบ สิบหก ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าผมจะสวยหรือไม่สวย จะเปลี่ยนเป็นผมหงอกไปหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนทั่วไปกังวลกันมาก ถ้าเส้นผมเปลี่ยนแปลงหาย สวยงามเมื่อใดก็ย่อมพากันเสียใจ พระนาคเสนกุมารฟังเรื่องโทษของเครื่องแต่งกายและผมทั้งสิบหกข้อ ก็คิดเป็นคิดได้ทันที จึงขออนุญาตบิดามารดา บวชเป็นสามเณร ภายหลังได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ บรรลุเป็นพระอรหันต์ มีสติปัญญาแตกฉาน สามารถแสดงธรรมได้แจ่มแจ้ง กลับใจบรรดาผู้มีมิจฉาทิฏฐิทั้งปวง โดยเฉพาะพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงพระนามว่าพระเจ้ามิลิน หรือแม้แต่ตัวอย่างพระเจ้าแผ่นดินบางพระองค์ในสมัยโบราณ พอทรงทราบว่ามีเส้นพระเกศาบนเศียร งอกเป็นเส้นแรกเท่านั้น พระองค์ก็ทรงคิดได้คิดเป็นว่าทรงเข้าสู่วัยชรา ควรแสวงหาที่พึ่งสำหรับชาติหน้า จึงทรงสละราชสมบัติออกผนวดบำเพ็ญเพียรทางจิต บางแห่งปฏิบัติกันดังนี้สืบสืบต่อกันมาหลายรัชรัชกาลจนสิ้นวง การคิดเป็นคิดได้ ต้องเป็นความคิดที่ใจยอมรับ จึงจะทำให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นลดลง หรือทำให้กิเลสที่ครอบงำใจอยู่คลายออก ตนเองต้องเป็นคนกระทำให้ตนเอง ผู้อื่นทำแทนไม่ได้ ผู้อื่นทำได้อย่างมากเพียงแค่แนะให้คิดเท่านั้น เราทุกคนจึงควรฝึกหัดใจให้รู้จักคิดเป็นคิดได้ไว้เสมอๆ ชีวิตจะปลอดภัย